ขอแนะนำเครื่องตัดสติกเกอร์ทีเน็ตรุนใหม่ล่าสุดมีให้เลือกหลากหลายแบบเหมาะกับการใช้งานของท่านหน้ากว้าง74เซนติเมตรเมตรสและเก็เมตร6เหมาะกับการเคลื่อนย้ายไปทำงานนอกสถานที่และในสถานที่เป็นที่นิยมใช้สำหรับหน่วยงานราชการโรงเรียนและร้านป้ายทั่วไปขอแนะนำเครื่องตัดสติกเกอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทีเน็ต ด้วยกล้อง CCD ที่มาพร้อมกับคุณลักษณะ4อย่างการออกแบบตัวเครื่องอย่างมีสไตล์มากับรูปลักษณ์ใหม่ให้ความรู้สึกมั่นคงน่าเชื่อถือและนำไปใช้เพราะม,มีไฟสัญลักษณ์ LED ของหัวตัดและตัวเครื่องมาพร้อมกับคุณภนะาพการตัดด้วยชุดหัวตัดใหม่ล่าสุดจาก t i n น็ t ที่พัฒนาหัวจับใบมีดใหม่และใบมีดใหม่เพื่อคุณภาพในการตัดที่ดียิ่งขึ้นทำงานได้หลากหลายขึ้นมีแรงกดที่เพิ่มขึ้นสามารถสั่งตัดซ้ำและสั่งตัดปุกสามารถใช้ตัดกับวัสดุได้หลากหลายขึ้นสามารถตัดงานได้กว้างจากขนาดจริงของตัวเครื่องสาเหตุที่หลายคนเลือกใช้เครื่องตัดทีหนึ่เพราะเป็นเครื่องตัดที่ใช้งานง่าย เหมาสำหรับโรงเรียนร้านค้าธุรกิจและร้านป้ายทั่วไปใช้กับงานไดคัดฉลากสินค้างานป้ายหน้าร้านงานตัดสติกเกอร์งานกราฟิกติดรถงานรีดยิตันเฟยสำหรับติดเสือ้อมีพร้อมทุกอย่างสำหรับคุณในการเริ่มในการตัดสติกเกอร์ขอแนะนำาทเน็ตรุ่นใหม่ล่าสุดครับ